รีวิว OPPO Find N2 Flip หน้าจอเรียบแทบสนิทหน้าจอนอกใหญ่มากใช้งานสะดวก OPPO Find N2 Flip นะคะ สมาร์ทโฟนจอพับเจ้าของวลีเด็ดนะ พับที่ดีกว่า เขานะคะมากับแกนพับนะที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Flexion Hinge นั่นเองนะทำให้พับได้แนบสนิทสุดๆเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอด้านในเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขานะคะแทบจะไม่เห็นรอยพับเลยนะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย นอกจากนั้นเนี่ยยังโดดเด่นด้วยหน้าจอข้างนอกนะคะ ที่ให้มาใหญ่มากๆเลยถึง 3.26 นิ้วทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยนะคะทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นด้วย จะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยมาพูดถึงดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของดีไซน์มีออกมาให้เลือก 2 สีด้วยกันนะคะ ได้แก่สี Moonlit Purple นะคะ กับ Astral Black สีดำนั่นเองนะสำหรับสีม่วงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นม่วงที่น่ารักมาก เป็นม่วงพาสเทลนะคะ ถ้าเกิดใครชอบสีม่วงนี่น่าจะกรี๊ดได้เลย เพราะว่ามันสวยงามมากจริงๆนะคะ เป็นม่วงที่แบบว่าดูละมุนละไมสุดๆเลยนะสำหรับสีนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่โอเคกับสีพาสเทลเขาก็มีสีดำมาตอบโจทย์ความเท่ให้นั่นเองนะคะ ในส่วนของดีไซน์เนี่ยขอบด้านข้างของตัวเครื่องเขาจะทำเป็นแบบขอบตัดเรียบแบบนี้เลยนะคะ จับถือสะดวกมากๆ แล้วก็ขณะที่พับเนี่ยความหนาจะอยู่ที่ 16.02 มิลนะ ส่วนขณะที่เรากางออกนะคะ จะเหลือเพียง 7.45 มิลเท่านั้นเองนะ ถือว่าบางมากๆเลยนะคะ ขณะที่กางอยู่นะ แต่ว่าขณะที่พับแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าขนาดเนี่ยเล็กพกพาสะดวกมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงนะคะ ใช้กระเป๋าถือเล็กๆเนี่ยก็คือใส่ได้สบายๆเลยนะ ถือว่าการพกพาเนี่ยสบายมากๆ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักอยู่ที่ 191 กรัมเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มากเกินไปนะ ถือว่าโอเคเลยจับถือใช้งานสะดวกนะ แล้วก็ในส่วนของพื้นผิวด้านหลังนะคะ ก็เป็นพื้นผิวเงาแบบกระจกแบบนี้เลยนะคะ ขอบด้านข้างเนี่ยก็มีความเล่นเงา มีสีต่างกันเล็กน้อยนะ ก็คือเป็นดีไซน์ที่สวยงามเลยค่ะ ก็มีกล้องมาให้2ตัวด้วย มาพูดถึงหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของหน้าจอนะให้ panel มาเป็นแบบ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้วนะคะ ความละเอียดในระดับ Full HD Plus เลยนะ แล้วก็ให้อัตรา refresh rate นะคะถึง 120 Hz เลยเป็นแบบ LTPO นั่นเองนะ ส่วนหน้าจอด้านนอกนะคะ ก็ไม่น้อยหน้านะ ให้มาเป็น AMOLED เหมือนกันนะคะ ได้ภาพสีที่คมชัดสวยงามเลยขนาด 3.26 นิ้วนั่นเองค่ะ มาดูดีไซน์แบบละเอียดรอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลย ในส่วนของหน้าจอเนี่ยด้านบนนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบเจาะรูนะคะ แล้วก็เป็นกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซลเลยนะ และเหนือขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงเสียงนั่นเองนะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีความใส่ใจมากๆเลยนะคะ มีการใส่กันกระแทกเอาไว้ตามมุมต่างๆนะคะ เวลาที่เราพับมาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ว่าจะได้รับการกระแทกอะไรอย่างนี้นะในส่วนของด้านบนของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีในส่วนของไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงนั่นเองนะอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ในส่วนของด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ ไม่มีปุ่มการใช้งานใด ๆ เลยนะ ก็จะเรียบไปแบบนี้เลยนะคะ ด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ ด้านบนตรงนี้ จะเป็นในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียงนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดลงมาเล็กน้อยก็เป็นปุ่ม power แล้วก็เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีช่องใส่ซิมนั่นเองนะ สามารถใส่นาโนซิมได้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของรูไมโครโฟนนะคะ ช่องเสียบชาร์จแบบ USB Type C แล้วก็ลำโพงอีกหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของโมดูลกล้องนะคะ ให้กล้องหลังมาถึง 2 ตัวด้วยกันมาพร้อมกับไฟแฟลชอีกด้วยนะ แล้วก็ถัดมาด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของหน้าจอนั่นเองขนาด 3.26 นิ้วนะคะ ด้านล่างตรงนี้มีเขียนว่า OPPO นะคะ แล้วก็ Hasselblad อีกด้วยนะ นอกจากนั้นเวลาพับนะคะ เขาก็ใส่ detail เอาไว้นะ เขียนว่า OPPO แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งผิวตรงส่วนของแกนพับเนี่ย เขาก็จะมีการเล่นลูกเล่นเพิ่มเติมนะคะ คือถ้าสัมผัสไปเนี่ยจะไม่ได้แบบเรียบๆไปเหมือนกับผิวตรงส่วนอื่นๆนะคะ จะมี texture อยู่นิดนึงนะ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่สวยงามเลย และนอกจากนั้นเนี่ยแกนพับของเขาก็มีการสลักนะคะ เอาไว้ตรงแกนพับว่า OPPO อีกด้วยค่ะ สำหรับสเปคของตัวเครื่องนี้นะคะ ใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 9000 Plus นะ ระบบปฏิบัติการเป็น Color OS 13.0 บนพื้นฐานของ Android 13 RAM ให้มาที่8 GB เลยนะคะ สามารถเพิ่ม RAM expansion ได้อีก8 GB ด้วย สามารถใช้งานรวมๆแล้วก็คือ 16 GB เลยนะ ในส่วนของ ROM นะคะ ROM เนี่ยให้มาที่ 256 GB นะคะ เป็นแบบ UFS 3.1 นะ แต่ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะ ในส่วนของแบตเตอรี่ให้มาที่ 4,300 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็รองรับนะคะชาร์จไวอยู่ที่ 44 วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยค่ะ ขอพูดถึงจุดเด่นของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ในเรื่องแรกเลยนะที่เด่นสุดๆสำหรับรุ่นนี้นะคงต้องพูดถึงแกนพับของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแกนพับรุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาซุ่มออกแบบนะคะ พัฒนามาถึง 5 ปีเลย ให้ชื่อว่า Flexion Hinge นั่นเองนะคะ ข้อโดดเด่นของแกนพับนี้เลยคือมีความแข็งแรงขั้นสุดเลยนะ สามารถพับเปิดปิดอย่างเงี้ยได้มากถึง 400,000 ครั้งเลย มีการการันตีความแข็งแกร่งจาก TÜV Rheinland ให้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ ถ้าได้เห็นของจริงจะรู้เลยว่าพับได้เนียนสนิทสุดๆนะคะ ไม่มีช่องว่างเลยแม้แต่น้อยนะ คือพับแล้วเนียนกริบไปเลยนะคะ ในส่วนของแกนพับนี่คือดีมากจริงๆ แล้วก็ขณะที่เราพับเนี่ยไซส์ก็คือเล็กน่ารักพกพาสะดวกมากๆนะคะ ใส่ได้ทุกกระเป๋าอย่างแน่นอนเลยนะ การถือใช้งานเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย ถ้าเกิดใครมือเล็กๆนะ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะที่ต้องพูดถึงเลยก็คือในส่วนของหน้าจอด้านนอกนั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถือว่าเขาเนี่ยให้หน้าจอด้านนอกมาใหญ่ที่สุดในขณะนี้เลยถึง 3.26 นิ้วนั่นเองนะ แล้วก็ความให้มาเป็น panel แบบ AMOLED อีกด้วยนะคะ ก็คือได้ภาพที่สวยงามเลยนะ ซึ่งจอนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะทำให้เราเนี่ยปรับแต่งการใช้งานได้อย่างหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็น widget นะคะที่เขาใส่มาให้เยอะมากเลย เราสามารถใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้เป็นเหมือนตัวของ การดูเซลฟี่ด้วยกล้องหลังนะคะ อันนี้ดีมากเลยนะ ก็จะได้ภาพที่สวยงามจากกล้องหลังได้แบบสบายๆเลย สามารถเนี่ยดูอุณหภูมิได้นะคะ จะจับเวลาหรืออะไรเนี่ยทำได้เยอะมากๆเลยในส่วนของ widget ด้านนอกนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังสามารถปรับแต่งให้เป็นธีมน่ารักน่ารักนะ มีแบบสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะ สมมุติว่ามายจะเลือกเป็นแมวนะคะ นี่กดนำมาใช้ปุ๊บ น้องแมวของเราตรงนี้นะคะ เขาก็จะออกมาทักทายเราแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเราพักหน้าจอเนี่ย เขาก็จะมีการแสดงท่าทางแบบเหมือนนอนอยู่นะคะ หรือว่าถ้าเราฟังเพลง เขาก็จะแสดงท่าทางเป็นการแบบฟังเพลงอยู่เหมือนกันนะ ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่แบบดูใส่ใจมากๆนั่นเองนะ ก็คือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเขาก็แสดงท่าทางตามสิ่งที่เรากำลังใช้งานอยู่นั่นเองค่ะ มาพูดถึงในส่วนของกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ กล้องหลังให้มา 2 ตัวด้วยกันนะคะ โดยที่กล้องเนี่ยเขามีการพัฒนานะคะ ร่วมกับแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Hasselblad นั่นเองนะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้ประสบการณ์การถ่ายภาพที่แบบเหมือนมืออาชีพเลยนั่นเองนะ ในส่วนของกล้องหลังนะคะ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะ มาพร้อมกับกันสั่น OIS ให้อีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งเลนส์เนี่ยจะให้มาเป็นเลนส์แบบ Ultra Wide นะคะ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนั่นเอง มุมภาพเนี่ยกว้างอยู่ที่ 112 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลเลยนะ ก็คือทุกตัวเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับ AI มีการใช้เทคโนโลยี AI จดจำซีนเข้ามาด้วยนะคะ มาช่วยนะทำให้ภาพถ่ายแต่ละซีนของเราเนี่ยมันไปใน way ที่เหมาะสมกับภาพนั้นๆ สถานการณ์นั้นๆ ได้ภาพที่สวยงามมากขึ้นนะคะ ปรับแต่งใบหน้าให้สวยงามได้เลยนะ รวมถึงโหมดกลางคืนก็มีให้ใช้งานเช่นกัน ได้ภาพที่สวยงามอย่างแน่นอนค่ะ มาพูดถึงลูกเล่นในเรื่องของการถ่ายภาพกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่าพอเป็นสมาร์ทโฟนจอพับแบบนี้เนี่ยลูกเล่นในเรื่องของการถ่ายภาพเขามีมาให้หลากหลายมากๆเลย เรื่องแรกเลยที่มายแบบชอบที่สุดก็คือในส่วนของหน้าจอด้านนอกตรงนี้นั่นเองนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายเซลฟี่ตัวเองเนี่ยด้วยกล้องหลังได้เลย ซึ่งข้อดีเลยก็คือกล้องหลังของเขาเนี่ยให้ความละเอียดสูงสุดถึง 50 ล้านพิกเซลเลย เราก็จะได้ภาพที่สวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็สามารถเห็นตัวเองได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แบบแทบจะเต็มเฟรมได้เลยนะในจุดของกล้องหลังในส่วนของในการมองผ่านหน้าจอด้านหลังตรงนี้นะคะ คือดีมากๆเลยนะ และนอกจากนั้นเนี่ยจะมีในส่วนของ Flex from Camera นะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถนะคะ อันนี้เป็นจุดเด่นเลยของสมาร์ทโฟนจอพับทั้งหลายนะคะ คือเราสามารถตั้งได้แบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปหาขาตั้งกล้องอะไรมาเพิ่มเติมเลยนะ ไม่ว่าจะถ่ายคอนเทนต์ใดๆ ถ่าย TikTok หรือจะเซลฟี่ตัวเองเนี่ยทำได้แบบ ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาตั้งไปได้ทุกที่เลยนะ พกไปวางปุ๊บถ่ายได้แบบชิลๆเลย นอกจากนั้นนะ อีกหนึ่งลูกเล่นที่สามารถทำได้เฉพาะในส่วนของสมาร์ทโฟนจอพับเลยคือการถือถ่ายวิดีโอในลักษณะนี้นั่นเองนะคะ การถือถ่ายวิดีโอในลักษณะนี้เนี่ยข้อดีเลยคือมันจะนิ่งมากๆเลย มือเราจะจับเขาได้อย่างมั่นคงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นการถือในลักษณะของเหมือนกับการถ่ายด้วยกล้องวิดีโอสมัยก่อนนั่นเองนะ แต่ไม่ลองแล้วนะ ถือว่าแบบมันทำให้แบบเอ้ยเราจับถนัดมือสุดๆเลยนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือลูกเล่นที่จะมีเฉพาะในสมาร์ทโฟนที่เป็นลักษณะพับได้แบบนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนของใครนะคะที่ชอบรับชมคอนเทนต์ต่างๆ บางทีอาจจะมีข้อสงสัยหรือความกังวลว่า เอ๊ะ เป็นสมาร์ทโฟนจอพับแบบนี้เนี่ย เวลาเปิดมาเนี่ยเราจะเห็นรอยพับแล้วมันจะขัดใจ มันจะสะดุดตาเราหรือเปล่า บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยทำหน้าจอมาได้ดีมากๆเลยนะคะ แทบจะแบบไม่เห็นรอยพับเลยนะ ยิ่งถ้าเกิดใช้งานในลักษณะตรงๆแบบนี้นะ มันไม่รู้สึกสะดุดเลยนะคะ ภาพไม่ได้มีการเหลื่อมล้ำอะไรเลย คือสวยมากในส่วนของหน้าจอทำได้ดีเลย จะต้องแบบเป็นมุมข้างที่เราตั้งใจมองจริงๆอ่ะเราถึงจะเห็นรอยพับของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าการรับชมซีรีส์เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ได้ภาพที่สวยงามนะ ไม่มีหน้าเบี้ยวอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมนะ ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 9000 Plus เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลย ปรับกราฟิกสูงได้อยู่แล้วทุกเกมนะคะ รวมถึงเขามีระบบ Hyper Boost นะคะ ก็คือเข้ามาช่วยนะ ปรับเป็นแบบโหมดโปรเกมเมอร์ได้เลยทำให้ frame rate มันนิ่งนะคะ ปรับทรัพยากรให้เหมาะกับเกมนั่นเองนะ ก็คือสายเกมก็ไม่ต้องกังวลใช้งานได้อย่างแน่นอนค่ะ เล่นได้แบบลื่นๆเลย มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ OPPO Find N2 Flip นะ ทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ น่าจะอยากรู้ราคากันแล้วนะคะ บอกเลยว่าถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่มาในราคาที่น่ารักเลยแหละ ถือว่าราคาก็ว้าวอยู่ที่ 29,990 บาทนั่นเองนะคะ ก็คือยังไม่ถึง 30,000 นะ ได้เป็นจอพับแบบนี้เลยนะ ที่สำคัญคือดีไซน์น่ารักสวยงามมาก และนี่นะคะ แอบ spoil ในส่วนของเคสนิดนึงว่า พอใส่เคสแล้วยิ่งเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก น่ารักตาแตกสุดๆนะ แบบไม่ได้ปกปิดความสวยงามของเครื่องเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเคสสีม่วงก็คือกลืนมาก ถ้าเกิดใครชอบสีม่วงนี่คือแบบ กรี๊ดสุดๆนะคะ สวยจริงๆ แล้วก็มีที่เกี่ยวมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ยิ่งถือใช้งานอะไรเงี้ยสะดวกมากๆเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครชอบสมาร์ทโฟนที่มีขนาดกระทัดรัดพกพาง่าย มีดีไซน์ที่เก๋คือหยิบขึ้นมาแล้วคือแบบว้าวสวยงามน่าสนใจเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย ถ้าสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ OPPO Shop ทุกสาขาหรือว่าจะไปหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะคะ ยังไงถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะหยิบรุ่นไหนนะคะ มาพูดถึงมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็รอติดตามได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย